ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนดูท่านกันนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องมิโซน เอฟ เอฟ นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเดินสไตล์บราซิลนะครับ วิ่งวิ่งหรือเดินนะเออวิ่งสไตล์บราซิลครับที่แบบผิวๆตึงๆไงเท่ๆประมาณนี้นะครับดู แบบผมไปเห็นใน TikTok ช่องพี่คนหนึ่งนะครับผมก็เลยเอามาทำตามดู ก็ผิวอยู่นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่าผมก็มาดูเหมือนกัน ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปเลยขั้นตอนแรกก็ให้กดปุ่มติดตามปุ่มกดไลค์นะครับก็ขั้นแรกก็แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วขั้นต่อมาก็ มันต้องเข้าตั้งค่านะครับ โอเคเข้าตั้งค่าแล้วก็กดผสมไปนะครับ โอเคนะครับ พอกดผสมเสร็จแล้วเราก็ต้องกดวิ่งนะครับ กดวิ่งเนี่ยมันขึ้นปุ่มสีเหลืองไว้เนี่ยครับ ใช่ครับ กดให้มันขึ้นแบบนี้นะครับ อ่าเรากดค้างเลยนะครับแล้วเราก็เข้าไปที่ตั้งค่าครับแล้วกดทั่วไปนะครับ แล้วมันก็จะได้เลยนะครับแล้วเราก็หมุนนะห้ามปล่อยนะดูแบบเราต้องกดค้างไว้แล้วก็หมุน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  แล้วเราก็ต้องเลื่อนหน้าจอด้วยเห็นไหมครับดูดิมันพิ้วเปล่าเนี่ยพิ้วเปล่า มันไม่ได้พิ้วเลยเนี่ยพิ้วหรือเปล่าวะ พิ้วพิ้วพิ้ววันนี้มาดูดูอู้ยอย่างตึงดูดิ ดูดิพิ้วป่ะไม่พิ้วอ่ะแบบ คือมันเดินเดินแบบสไตล์บราซิลนะครับแต่ว่าผมยังไม่พิ้วไงผมก็เพิ่งทำครั้งแรกกันครับ ถ้าแบบเล่นไปเรื่อยหรือว่าแบบ คนที่เขาเล่นไฮไลท์นี่ก็น่าจะ น่าจะพิ้วนะแต่ผมว่ายังไม่พิ้วเท่าไหร่ครับผมไม่ได้เล่นไฮไลท์นะครับปกติผมก็ลงติดแรงนั่นแหละ นี่พิ้วป่ะ พิ้วป่ะ มันก็เหมือนนะเหมือนเลยแหละสไตล์บราซิลทุกคนก็เคยดูใช่ไหมเขาเล่นนะ เนี่ย แต่เอาไปทำไฮไลท์นี่ได้เปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรอก ดูดิดูดิวูวูเวียงผิวแบบมั่วมั่ว หมายถึงผมเนี่ยเล่นมั่วเลยเนี่ยอะไรเนี่ยสไตล์บราซิลเลย สไตล์อินเดียเนี่ย ไม่อินเดียก็เขมรเนี่ยผมดูแล อู้ ตึงจัดนะครับคุณดูโอเคนะครับวิธีการทำก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไงรู้แบบเหมือนปะ ผมว่าเหมือนอย่างนะเหมือนเลยแหละถ้าแบบคนที่เขาเล่นเป็นหรือคนที่เขาเซียนเซียนเนี่ย แบบคนที่เขาเล่นไฮไลท์อันนี้เขาน่าจะดูออกครับว่าต้องทำยังไง อันนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นไง ก็ ก่อนที่จะจบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาสอนอะไรก็ รอดูกันเลยไปละ